เปิดโพสต์ล่าสุดคุณแม่อวยพรวันเกิดณิชากลั่นจากใจซึ้งทุกประโยค ล่าสุดคุณแม่ของณิชาณัฐณิชาก็ได้ออกมาโพสต์อวยพรวันเกิดของลูกสาวสุดที่รักว่า Happy Birthday ลูกสาวที่แสนดีของแม่ ปีนี้แม่จะไม่พูดอะไรมาก แค่จะกอดน้องให้มากๆ ในทุกๆวัน จะอยู่ให้น้องเห็นรอยยิ้มจะส่งพลังบวกๆให้กับน้องเสมอ ปีนี้ ยี่สิบเก้า ขวบแล้วแม่บอกเลยว่าตั้งแต่ตอนนี้และหลังจากนี้ท้องฟ้าของลูกจะสว่างสดใส วงเล็บถึงแม้จะมีฝุ่นบ้างก็เถอะ และยังบอกต่ออีกว่าขอให้ลูกของแม่สุขภาพแข็งแรง เข้มแข็งทั้งกายและใจมีความสุขกับปัจจุบันและอนาคตที่จะมาถึง อดทนที่จะต่อสู้กับอุปสรรคที่เข้ามาด้วยสติมีความทุกข์บ้างก็เป็นปกติของมนุษย์ แต่ขออย่าให้มีความทุกข์เข้ามาบ่อยๆ พวกเราทุกคนในครอบครัวรักน้องมากๆ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างน้องในทุกๆวัน รักสุดหัวใจ ค่ะสำหรับคนเป็นแม่แล้วไม่ว่าจะเป็นเช่นไรจะทุกข์หรือจะสุขก็จะอยู่เคียงข้างลูกเสมอนะคะ เช่นเดียวกันกับคุณแม่ของณิชาณัฐณิชา ที่อวยพรให้ลูกสาวอย่างสุดซึ้งพร้อมกับบอกว่าปีนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้ว อย่างไรขอให้มีความสุขความสมหวังในทุกเรื่อง ฟ้าหลังฝนมีสำหรับทุกๆคน หากมีเรื่องใดที่เป็นความทุกข์ความไม่สบายใจขอให้เคลื่อนออกไป พร้อมๆกับหลังปีใหม่นี้ค่ะ